ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บบักทันเด้อพี่น้องเด้อ สอบจอบซ่องซ่องมันมันหาได้หาบักทันพี่น้องนี่แหละความลำบากของชาวเกษตรกร จอบไปซ่องไปครับพี่น้อง ซ่องนี่ซ่องหาหน่วยมันที่เหลืองๆครับผม หน่วยที่มันสุก บางคนมาหยังมาซ่องพ่อพ่อแพ่แพ่คือจังที่ไปจอบเบิ่งอัน นกมันไข่ออกจากหางแต่ว่าสั้นบ่แม่นเด้อ บ่ได้จอบนี่เราจากซ่องตอนนี้เขาเอื้นซ่องซ่องหาหน่วยมันสุก ลูกเล็กๆอยู่ก็มีนะครับ มันก็จะออกไปเรื่อยนะครับผม รุ่นเล็กๆรุ่นโตๆก็มีนะฮะเราก็จะมาเก็บรุ่นประมาณนี้นะครับผมหนวดหน่วยใหญ่ๆออก เป็นสีเหลืองๆหน่อยนึงผมก็จะเริ่มเก็บเนาะพี่น้อง ครับ พุทราอยู่สวนผมกับมีสามสายพันธุ์ที่เก่าล่ะครับผมมีแสงทองมีพวงทองและก็มีเหรียญทอง บางคนปลูกบักทันนี่ปลูกแค่สายพันธุ์เดียวกับสีบดกเนาะครับเนาะ ผมก็เลยอาศัยปลูกสามสายพันธุ์ให้มันผสมผสานเกสรเขาผสมกันนะครับ ก็จะลูกดกในสวนคือจังสี่ครับพี่น้อง เมื่อนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะครับเนาะเพราะบางคนบางท่านเขาไม่แนะนำท่านไม่บอกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พอดีพอดีผมเลยตอนผมปลูกไม้ผมเลย ผู้เพิ่นแนะนำผมดีดีเนาะครับเนาะสื่อสายพันธุ์มาเพิ่นว่า เจ้าต้องเอา เหรียญทองไปปลูกน้ำเด้อ คติตาเอาแต่แสงทองเอาแต่พวงทองไปปลูกอะ ลูกมันสวยอยู่แต่ว่ามันสิบ่ดก นะครับเพิ่นว่ามันสิบ่ดก ผมก็เลย เพิ่นก็เลยแนะนำให้ผมเอาสามสายพันธุ์มาปลูกร่วมกันนะครับ เหรียญทองนี่ของผมปลูกอยู่ประมาณสิบต้นเนาะพี่น้อง ในสวนผม โดยจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น พุทราผมจะมีหกสิบต้นแต่ผมใช้เหรียญทองนะครับเหรียญทองนี่สิบต้น นะครับนอกนั้นพวงทอง หรือว่าแสงทอง อย่างละยี่สิบห้าต้นนะครับเนาะ อัตราเฉลี่ยก็คือว่าเหรียญทองนี่ใส่หน่อย พอเป็นพุทราที่ไม่รสชาติไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ว่า ลูกดกนะครับ แล้วก็มาผสมกับแสงทองกับพวงทองนี่ที่ทำให้มูสายพันธุ์อื่นนี่ลูกดกไปน้ำกันนะครับผม นี่จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ว้ยสวยอยู่ มันมาแม่นบักเลียบแมวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือพุทราสามรสนะครับเนาะ บางคนว่าเป็นหยังปลูกแล้วคือบ่ได้กินคือเจ้า อันดับแรกผมแนะนำนะครับเนาะพี่น้องดูแลเอาใจใส่นะครับเบิ้งมือละสามรอบวันนี้ผมมาสวน เปิดน้ำใส่ให้เพิ่นซุ่ม แล้วก็ดูแลด้วยเบิ้งมีบ่งบอมีแมงบอผมก็มาซองดูแลเนาะครับเนาะตอนเพิ่นกำลังสีออกดอก นี่แหละครับผม พี่น้องแวะไปแวะมาเด้อครับเด้อ เข้ามา อุดหนุน เข้ามาซิมได้มาเบิ่งได้ครับผม ผู้ผู้ลังหม่องลังบอลเนาะครับไปดูงานนู่นไปดูงานนี่ พี่น้องเขาบ่มีค่ารถค่าลาไปขึ้นหน่วยงานราชการเพิ่นบ่ต้องไปดูไกลดอกขี่จักรยานขี่มอไซค์มาเบิ่งก็ได้ครับส่วนตัวเขานี่ เขามาเรียนน้ำผมไงเด้อมาเบิ่งเออ มาดูงานมาเบิ่งเอานี่ นี่แหละครับคือผลงานแท้ๆแหละครับนี่ ชาวบ้านเขาก็เบิ่งกันได้ผู้ใดอยากปลูก ครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำเนาะครับเนาะกับผู้ที่อยากปลูก ผมบ่ได้ขายสายพันธุ์นะครับด้วยที่ผมบอกอยู่นี่ ก็คือเว้าตามการปลูก การให้ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เพิ่นอยากปลูกเนาะครับเนาะผู้เพิ่นบ่อยากปลูกก็บ่เป็นหยัง ฟังซื่อๆเบิ่งซื่อๆก็ได้ นะครับผม หกสิบต้นนี่ก็จะเก็บเสาหนึ่งมันออกราคาก็จะได้อยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบโลเนาะครับเนาะเฉลี่ยต้นละประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับเนาะมันออก ก็ที่บ่หลายดอกเฮ็ดหลายมันก็ดูแลพอทั่วถึงมันก็สิเสียซื่อพี่น้อง สำหรับคนบ่มีเวลาหลายคือผมเนาะครับเนาะเบียกผมหลาย ปลูกเล็กๆน้อยๆพอได้เก็บ พอได้ ค่ากับข้าวนะครับ พอได้ซื้อปลาทูซื้อไข่ไก่ไข่เป็ด ทอดให้ลูกกินนะครับ พออยู่สวนผมก็ตีเน้นนะครับเนาะ บักท่านสามรถหลายชนนี่แต่ว่าบักธิดาเรือฝรั่งกิมจูผมก็ บ่หลายต้นนะครับปลูกไว้มันก็ตายแต่ว่าผมก็เริ่มเฮ็ดของใส่ไก่อะล่ะช่วงนี้ ได้มีเวลาไปเฮ็ดของใส่ไก่เดี๋ยวจะครับพาพี่น้องมาเบิ่งของใส่ไก่เนาะครับเนาะ ของผมสิบ่ได้ใส่ผ้ายางปูนะครับเด้อ ของผมสิขุดให้น้ำซึมลงดินไปเลยนะครับ นี่เป็นอยู่นี่ครับเป็นสวนฝรั่งนะครับสวนบักธิดา ฝรั่งกิมจูนะครับ บ่ทันได้ห่ออยู่พี่น้อง ฝรั่งกิมจูนะครับผมจะทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับพี่น้อง ครับเพื่อให้ความ สุ่มความชื้นเข้าไปใต้ดิน ต้นไม้มันก็สิได้งามเนาะครับเนาะ ฝรั่งกิมจูที่จริงผมต้องห่อนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้ ก็ยังบ่ทันห่อนะครับเนาะยังบ่มีเวลาที่มาห่อปานใด นะครับ สวนก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเอ้ย ขุดคลองไส้ไก่ เพื่อให้ ความชุ่มชื้น กับดินที่อยู่ข้างล่างนะครับเนาะ ต้นไม้ก็จะได้เขียวชอุ่ม นะครับ แต่เฮาสิใส่สปริงเกอร์หรือว่าใส่สายน้ำหยด มันความ ความชุ่มชื้นนี่บ่บ่ถึงใต้ดินปานใดเนาะพี่น้องผมเลยแก้วิธีใหม่ นี่แต่ก่อนผมก็ใส่วิธีนะครับน้ำหยดนะครับสาย พี อี ต่อเข้ากับสายน้ำหยดนะครับก็ดีอยู่แต่ว่าบ่ดี บ่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แม่สาย พี อี พี่น้องกับน้ำหยดนี่ ผมต้องแก้ปัญหาใหม่ ใส่แบบนี้เลยบาดนี้ ขุดเป็นร่องน้ำปล่อยเข้ามาเลยจะดีกว่านะครับสำหรับพุทรา โอ้ยสำหรับฝรั่งกิมจู คอยเฮ็ดคอยขยายไปเรื่อย ตอนนี้ฝรั่งกิมจู กำลังสิออกลูกคือกันนะครับออกมาหลายสูตรแล้วล่ะครับแต่สูตรนี้เพิ่นกับผมกำลังออก แต่ยังบ่ทันมีเวลาเลยห่อนะครับ รสชาติหวาน ไร้เมล็ดนะครับ แต่มีเวลาก็สิมาห่อนะครับตอนนี้ก็ ผลเพิ่นก็เริ่มที่ได้ห่อละ นะครับผมของใส่ไก่ เพื่อปล่อยน้ำเนาะครับเนาะเข้ามาให้มันชุ่มมันเย็น ตอนนี้ครับ เพิ่นได้กำลังได้ความเขียว ความชุ่มชื้น ครับ เสียงแอแอเนี่ยเป็นเสียงเพิ่นตัดไม้ยูคาเด้อครับพี่น้อง อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับ ฝรั่งกิมจูมาสวนนี่เราก็ได้ทานนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นพุทราสามรสนะครับ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับผม